ปู่กุดใหญ่จะให้ตัวไหนเด่นเอาเนาะค่ะ ตามต่อปู่ค่ะ ปู่กำลังเฮ็ดตาราง
วันที่สิบเจ็ดดิมันออก
วันที่สิบเจ็ดค่ะปู่
อืม
สิบเจ็ดมค
เจ็ดมกเนาะ แม่มันมันเขียนข้อก่อนมอเลยเดียว <laughs> อืมด่วนจริงๆเลย หกเจ็ด
ค่ะ
ปูขุดติบัน ปูขุด
ปู่กุดใหญ่
อืม ปูกุดตีใหญ่ดิขุดใหญ่
ค่ะ
ผู้ลังคนว่าปูกุฏิใหญ่ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> ว่าไปสู้ว่าซั่นดอก
เดี๋ยวแต่สายาว่า
มันออกห้าสี่สี่
ค่ะ
ห้าสี่สี่เนาะ บ่มีตัวที่ออกมาออกเบิ่นเลยบัดนี้ อืม ตามท้องเรื่องมันล่ะแม่ครัวเอ้ย
สายาของปู่นี่ต้องมีสามตัวแถว
อืม สูตรเดิมนี่ละ
ค่ะ
ขาดบ่ได้ อันนี้เพราะวันมาอันซี่ทิมบ่ได้
ค่ะ
มาตา
อันทุกงวดต้องบวกลบคูณหารเป็นแบบนั้นเลยบ่ค่ะปู่
เออมาคือเขาขันเอาตามมันออกกันละ
ค่ะ
อืมเพราะว่า สูตรหลัก
ตามสูตร
อืม สูตรนี้เป็นอันเพิ่นไหนมา จานแดงหมู่เดียวกัน
ค่ะ
ไหนมาแตะพูนแต่วัดเพิ่นไปอยู่อัน ทางหนองคาย
ค่ะ
เพิ่นให้มาสร้างวัดสร้างว่ากับสูตรนี้ละว่าซั่นเตาว่า ห่วยก็มันเก่งปานใดก็บ่ให้นำแนวไปหยังว่าซั่นดอก
มันเหมือนมันเหมือเที่ยง
<laughs> ไปปวดญาติปวดโยมแนวไปหยังว่าซั่นนะก็
ค่ะ
หมานว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ
อืม หลายปีแล้ว
สูตรนี่แม่นบ่ค่ะปู่
อืม ยี่สิบกว่าปีเรามานำเรา
ค่ะ
เป็นเชี่ยวกันแต่บ่ท่านบวชพุ่นตั้งแต่อยู่ในป่านั่นพุ่น นี่พ้อกัน
กับกับกับผู้ให้ตำราเนี่ยบ่ค่ะปู่
เออแต่ว่าเรามรณภาพไปแล้ว ป่วย มีของดีก็มาปั่นกันได้ไปหยังว่าซั่นดอก
ค่ะ
ของดีบ่บอกหมู่หมู่สิรู้จักนำติว่าซั่น
ปู่ในระหว่างที่ปู่เฮ็ดลงไปอันอันสามตัวหลายๆตัวนั้นมีมีมีสามารถออกนำกันได้บ่ค่ะปู่
อื ม ได้หยังล่ะ ออกคือกันนะ
อ๋อ ค่ะ
จวดหล่นนะ
เลขสี่ทิศของปูจัดแล้วเด้อค่ะ
จัดไปเลย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตามสูตรตาม
อ่านี่ ตามสูตร
ตำราละ
ของเลขสี่ทิศ
อืม ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน
ค่ะ
อืม
ผู้ผู้บอกอยู่อัน
อืม
สกุลผู้ออกอยู่กรุงเทพ
เออเอาแต่ความหวังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ความหวังของเราเป็นของทุกคน ความสมหวังมันเป็นของเราหรือไม่คอยดู
<laughs>
<laughs> เออ
ปูอารมณ์ดีเนาะค่ะ
เออ ไป
สงสัยเลขจะเข้าและหลังวันนี้ปูอารมณ์ดีปานนี้
อืม มันจะบ่มาสองสามหมดเนาะเลขเนาะบัดนี้คือบ่เห็นดอกเทียเนาะ นี่แหละชุดสี่ตัวนี่แหละจับตามอง
อันซี่ตัวนี้บ่ปูแปดสองเก้าสามนี่บ่
เออซุ่มนี่แหละซุ่มมันเป็นพระเอกอยู่
มาน้ำกันได้
มาได้
จับวินไปได้สี่ตัวเลย
จับวินก็ได้วิ่งก็ได้
อ๋อ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ค่ะ
ยังไม่หลุดเลย เอฟ ซี เอ้ยโอ้ยหมดยังมากัด มึงถือระบบเรียกแบบนี้ <laughs> หมดกัดปู อันนี้วินเนาะ
ค่ะ
วิ่งวินเลยนะ
ค่ะ
วินครับ
วินวิน
วินเนาะ วิ่งก็ได้วินก็ได้เด้อ อืม แต่ว่าวิ่งแล้วมันบ่ทันหลุดจักเที่ย <coughs> จับคู่บ่
ค่ะ ปูจับปูตัว
โอ้ย จับคู่กับวินน่ะแต่นี่นี่แหละคู่ว่าก็ได้ ตัวนี้ก็เข้ากันนี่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 
อันอัน
แม่ครัวนี่เห็นไหมนี่
เก้าแปดสองนี่บ่ค่ะ
อืมเห็นมาเมื่อทั้งสามตัวเลยนี่เห็นบ่ลูก
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
คู่กับมักอยู่ที่กันมาส้นกันนะสิ
โอ
อ้ืมอืมฮึจวดล้วนแล้วกันมาสิก็ได้เนาะ
แสดงว่าสามตัวที่ปูเลี่ยงกันลงไปนั้นมีสิทธิ์ออกน้ำมาน้ำกันเป๊ะสามตัวเลย
อืม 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 กลับเอาเด้อ
ค่ะ
มาเขียนแปดสองเก้าสองมันออกสองเก้ามันบอกไม่ถูก
ไม่บ่ถูก
โอ้ขันออกตัวกลับก็ถือว่าเขาเป๊ะแล้วค่ะปู
โอ้ยอายุงงงงเป็นนวลแล้วเว้ยนี่เห็นสามสองก็มาให้กันนี่ลูกนะ
ค่ะ
นี่นี่มาใกล้เคียงกันนี่ละเนาะงามอยู่ดีเดี๋ยวพอปู
ค่ะ
แปด
เวมันหลอยก็เดียวนี่
สอง
ค่ะ
เฮ็ดยังไงบัดศูนย์มีบ่ มักหรือเปล่าศูนย์
บ่รู้น้ำปูเด้อสูตรของปูมาบ่
นี่
เก้าสอง
ศูนย์
ก็มีอยู่ศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์นี่ได้เลขนี่สองศูนย์ศูนย์เก้านี่
มีศูนย์หก ค่ะ
ก็มีคู่ตัวนะเลขศูนย์มันหลายตัวมันเข้าคู่ตัว
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพิจารณามือกันสี่แปด ก็มีแปดแปดสองก็มาตอนนี้เลยปูเลยว่าเด็กเลย เก้าสี่สี่แปดก็งามอีดีเนาะมันมากันอยู่เนาะแถมไปให้อีกอ่ะ สี่แปดสี่เก้าเนี่ย นี่
เอ้าปูสามสองบ่จับบ่
จับอยู่บ่
จักเดี๋ยวปูคือว่าสิมามกันบ่โอ้แต่ว่าปูเอาสายนี่กับสายนี่ขึ้นมาใส่กันแมันบ่เอาสายนี่ขึ้นมาสายนี่สิมันบ่ค่ะปู
นี่เด้ เอาใส่สามตัวก็ได้ลูกอืม อืม เออ
อ๋อ
อันนี้สิบแปดหนึ่งสูตรต่ำกันมาเห็นบ่นี่ นี่สองแปดหนึ่งแปดใกล้ๆกันเอาเท่านี้ละ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สิงงเบอร์หลายหลายตัว เนาะ
ตัวเน้นปูตัวเน้น
เออเดี๋ยวจะเน้นให้อืมเอาสามตัวเนาะ
เน้นอ่าในใจค่ะ ค่ะ
สามตัวก่อน เก้าแปดสอง
โอ้ปูจับหลายๆหมองมาใส่กันเด้อค่ะ
แล้วก็ใช้หลานปูเบิ่งเบิ่งหัน
จับตามองให้ดีเด้อค่ะ เอฟ ซี
สี่แปดมึงยังเนาะปูเบิ่งมันเนาะ
จับตามองดีๆว่าปูสิจับ จุดใดมาใส่จุดใดื
อ มโอ้สี่สามสองว่ามาสามสองก็ได้ว่าปูก็ดีจับให้เอาเอาไปนั่นเอานี่ อันออกสี่สองสี่ให้สี่สามสองไปวันบ่ถือวันนี้ว่าอีกละ
ค่ะ เอาไปตัดเลนบ่ปูนั่นตัดเลนได้แม่นบ่สามสอง
เออก็เออก็ ก็แล้วแต่
สี่สาม
พิจารณาเอาตัวเนาะ
ค่ะ ถือว่าตัดเลนได้เนาะปูเนาะ
อืมปู่ก็บอกให้บ่ได้ละควางหมู่นี่มักไปมักมันแต่ว่าเขียนให้เบิ่งซื่อ
ค่ะ
ๆเอาดูเอานะลูกหลานเอ้ยเห็นได้ละปู่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะตัวมันจะออก
ค่ะ เพียงแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะปู
เออเป็นแนวทางให้
ค่ะสูตรของมันคือมาแบบนั้น
มันมาจันสี
ค่ะ
อืม เก้าห้าติดเก้าจะเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ตดตดตด ปูอยากลงหลายกันลงหลายมันก็หลายมันหลายตัว
เอาตัวที่มั่นใจปู
อืมเอาซ้ำนี่ก็พ่อบ่ลูก
ค่ะมันเข่านี่คือปลดเลย
นะ
ค่ะมันออกกันมันขาดตัวไปเลย
แม่นแล้วเบิกหน้ากระดาษหนึงผมบ่ถือเขียนได้มัน
<laughs>
เอากะทีคันปูมักติ
เอา ค่ะปู
ปูมักปูมักนี่แล้วนี่ ส่วนตัวว่าคันว่าปูมักสันดอกปูว่า
นั่นนั่นนั่น มันไปส้นกับที่เฮาเลยไปเสี่ยงเซียมซี่ได้บัดนี้
เจ้แน่อันสันแล้วส่วนกันแล้วไม่กลัวว่าเอาตอนนั้นละลูกอืม
แม่นค่ะ นั่นแปดสอง แปดสองเต็มเต็มเลยล่ะค่ะเลขเสี่ยงเซียมซี่
เอา ส่งคาถาบาดนี้
เอาคาถา
สวดส่งคาถา มหาละรวย
เอา ยกมือสาธุออเดอร์
รวยปีใหม่
ยกมือสาธุออเดอร์ค่ะ
สองห้า
เอฟซี
หกเจ็ด รวยรวยรวย อืม ปากกาก็เขียนหน่อยๆคือสิเมิดไว้ดิบุ
<laughs> ว่ามันเขียนโดนระบบปัว
อ่าโอมเพียง เอาใช่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ค่ะ
อืม
ของผมหลอกมาใหม่ตัวใหญ่แล้วครับ
อ่าตัวใหญ่บ่
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้แล้วครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยของ ปูศูนย์ห้าพี่น้อง
ดังแล้วดังแล้วแยกวงวัน
ปูศูนย์ห้า
เออ โอ้โอ้ยากยาก
ส่วน เลขติดเลขวินนะพี่น้องเลขติดเลขวินในตารางนี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
หาโปไป
แปดเก้าสองสามอันนี้คือเลขวิน วินเอาอยู่ในแหละพี่น้องนี่ แต่ปูก็จับวินให้แล้ว ส่วนเลขสี่ทิศก็ สี่แปดเก้าห้าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ ปูก็มาจับคู่ให้ แปดสองเก้าสองแปดสี่เอ้ยสี่แปดสี่เก้า ส่วนตัวเน้นตัวเด่นของปูก็คือแปดสองเก้าสองแล้วพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวเก้าแปดสองสี่ สามสองเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกัน ถ้าบ่มักกะพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กะมันมันแห้งๆปังๆการสู้ผู้สู้คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคหรือว่าเพชรพารวยได้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม